ก่อนไปดูอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะคะ สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ The Action Girl Tutorial สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ The Action Girl Tutorial ค่ะ Tutorial ในวันนี้วานจะมาสอนท่า Kip Up หรือว่าสปริงตัวนั่นเองค่ะ ซึ่งท่า Kip Up ก็เคยมีทำสอนไปในคลิปสมัยเก่านานมาแล้วนะคะ ฉะนั้นวานจะมาทำคลิปใหม่อีกคลิปหนึ่งเพื่อให้ทุกคนเนี่ยได้ดูไปพร้อมๆกัน เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะคะ การฝึกท่า Kip Up นะคะ หรือสปริงตัว อันดับแรกต้องฝึกแรงดีดนะคะ จากตรงช่วงหลังก่อนนะคะ เราจะถีบขาขึ้นบนลักษณะนี้นะคะ แล้วก็ยันขึ้นยันขึ้นลักษณะนี้นะคะ ขึ้นฟ้าพยายามเล็งขาไปที่เพดานนะคะ มือเราจะลองไว้หลังศีรษะก็ได้นะ ลองถีบขึ้นลักษณะนี้ ดูจากด้านข้างนะคะ มือลองไว้นะคะ พยายามใช้ช่วงหลังช่วงบนเนี่ยในการดีดตัวขึ้นมานะคะดีด ลักษณะนี้นะคะ ถ้าเกิดว่าใครกลัวเจ็บหาเบาะมาลองได้ เพราะตอนแรกเราจะถีบเพื่อให้หลังเราลอยขึ้น ลอยนิดนึงนะคะ ขึ้น ลอยลักษณะนี้นะคะ จากนั้นพอเราถีบขาไปแล้วนะคะ เราจะเอาขากลับมาวางที่เดิม โดยที่ตัวเราจะแดะขึ้นเหมือนสะพานโค้งนะคะ ถ้าเกิดว่าใครทำสะพานโค้งได้ จะให้ทำท่านี้ก่อน แต่ว่าด้วยความที่วานจะตัวแข็งนิดนึง แข็งมากเลยแหละ อาจจะเป็นสะพานสูงไม่ให้สะพานโค้งนะ ก็พอเราถีบขึ้นผลักสุดแขนนะคะผลักสุดแขนขึ้น ผลัก เป็น สะพานโค้งแข็งๆที่วานทำได้นะ <laughs> ตัวไม่ได้อ่อนเหมือนเด็กแล้วนะ ได้ประมาณนี้ก็ดีแล้ว
Okay.
โอเค จากนั้นนะคะ ถ้าเกิดว่าใครทำท่านี้ได้ก็ทำท่านี้ไปก่อน หลังจากนั้นใครทำได้แล้ว ก็เริ่มถีบแล้วปล่อยมือออกมา แล้วเอาขาเนี่ยย้อยกลับมาซบไปละย้อยกลับมาวางที่ตรงแทนที่ก้นตัวเองนะคะ อาจจะทำจากท่าคุกเข่าก่อนก็ได้ อย่างตัวนี้นะคะ ลงถีบคุกเข่ามาข้างหน้าก่อน ลักษณะนี้ หันข้างให้ดูนะคะ ไปที่คุกเข่าก่อนเห็นไหมแล้วเราแตะตัวขึ้นมา เราจะไม่เอาก้นลง ถ้าเราเอาก้นลงเมื่อไหร่ เวลาเราดีดตัวขึ้นมา ก้นเรามันจะกระแทกพื้น ฉะนั้นต้องแดะขึ้นมาลักษณะนี้นะคะ ดูอีกรอบ ไปแล้วขึ้นเห็นไหมแล้วแอ่นตัวไว้นะคะ พอใครเริ่มได้แล้วทีนี้เราก็ไม่ต้องมานั่งแล้วนะเราก็จากที่เราเอาเข่าลงใช่ไหมเราก็เริ่มเป็นแบบว่า ยองๆก่อนก็ได้อย่าเพิ่งยืนนะยองๆก่อนแต่เอาขามาแทนที่ตัวเองที่เดิมนะคะก็ไป อย่างนี้ปุ๊บ ยองก่อนยองก่อนเมื่อกี้เผลอยืนนะก็ยองๆก่อน และถ้าเกิดว่าใครอยากยืนได้เลยนะคะถีบขาเสร็จแอ่นตัวให้เยอะนะแอ่นตัวให้เยอะแดะตัวไปข้างหน้าแล้วเราจะยืนได้เลย แบบยืนนะคะ แบบยืนที่ปุ๊บนี่อันนี้ก็คือแดะตัวแล้วก็ยืนเลยนะคะดูอีกรอบนึงจากมุมหน้านะจากมุมหน้านะคะ ไปที่ ยืนขึ้นมาเลยนะคะ เมื่อกี้นี้ก็ได้สอน kip up ไปแล้วนะคะโดยการใช้มือช่วยนะคะฝึกจากผลักเป็นสะพานโค้งก่อนนะแล้วก็หลังจากนั้นเอาเข่าลงแตะตัวไปข้างหน้าหลังจากนั้นค่อยๆยองขึ้นแล้วก็ยืนนะคะแต่ทีนี้ kip up สำคัญเลยมันไม่ได้ใช้มือนะจริงๆมือมันแค่เป็นส่วนเสริมเฉยๆแต่จริงๆแล้วแรงมันมาจากนี่หลังช่วงบนกับสะโพกนะคะฉะนั้นเราสามารถใช้หลังดีดตัวเองขึ้นมาได้เลย อย่างนี้นะดีดจากหลังได้เลยดีดจากหลัง เห็นไหมก็สามารถขึ้นมาได้เลยนะคะอันนี้คือไม่ได้ใช้มือแต่ใช้แรงหลังเอานะแต่ถ้าใครไม่ได้ก็ใช้มือช่วยแหละเพราะว่าเราสามารถใช้มือช่วยผลักให้ตัวเรามันขึ้นมาได้ง่ายขึ้น และนี่ก็คือท่า kip up นะคะ ก็จบไปแล้วนะคะกับท่า kip up นะคะหรือสปริงตัว ถ้าใครที่คิดว่าทำยากหาเบาะมาลองสักนิดนึงจะได้ไม่บาดเจ็บนะคะหรือทำจากเบาะแล้วลงไปยืนข้างล่างก็ได้นะแต่ว่าอย่าเอาสูงมากจะได้ไม่ล้มนะคะจะได้ไม่บาดเจ็บนะถ้าใครชอบคลิปของวานฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้วานนะคะกด subscribe ไว้ติดตามและก็อย่าลืมกดกระดิ่งไว้แจ้งเตือนด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆค่ะวันนี้ลาไปก่อนบ๊ายบายค่ะ
ฝากติดตามผลงานของ wanwan Studio และ Believe Martial Arts Academy ผ่านช่องทาง Facebook หากชอบอย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะคะ